วันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตดูกองปุ๋ยหมักนะครับที่อยู่ในวงล้อนะครับวงนี้คือปุ๋ยหมักที่ครูเคยทำเอาไว้ให้ดูถ้ายังจำสภาพไม่ได้ครูมีภาพอินเสิร์ตให้ดูนะครับ มันทีแรกนั้นมันเกือบเต็มวงตอนนี้เห็นไหมครับ มันยุบลงขนาดนี้แล้วอีกวงหนึ่งก็คืออันนี้ทำอีกแบบหนึ่งคือทำแบบชั้นๆเหมือนการทำปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้นะครับส่วนอันนี้ทำในเข่งในตะกร้าเดี๋ยวครูจะมาเปิดให้ดูว่าสภาพหน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับอ่ะมาดูกัน นี่ครับสำหรับวงปุ๋ยหมักวงนี้แต่เดิมนั้นเกือบเต็มวง ตอนนี้ยุบลงไปเหลือแค่วงล้อเดียวแล้วนะครับ สภาพความชื้นก็โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวขอคุยดูข้างล่างแล้วกันนะเอามือคุยก็จะน่าเกลียดเดี๋ยวเอา ลองคุยดูความชื้นเนี่ยไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าในหยวกกล้วยหรือต้นกล้วยเนี่ยมันมีความชื้นของมันอยู่แล้วดังนั้นครูวันนี้จะยังไม่เติมความชื้นนะครับก็โอเคเขายุบไประดับหนึ่งแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนำมาเติมอีกก็ได้นะครับอย่างนี้นะแต่ว่าครูจะยังไม่เติมหรอกเดี๋ยวเอาไว้ให้เปรียบเทียบให้ดูว่ามันจะยุบลงไปแค่ไหนนะครับอ่ะทีนี้มาดูวงที่2กันวงที่2ทำเป็นชั้นๆ อ๋อยุบลงไปไม่เยอะแต่ความชื้นก็โอเคดังนั้นก็วันนี้ก็เหมือนเดิมจะยังไม่เติมนะครับเขาก็ยังรักษาความชื้นของเขาได้อยู่ก็ให้เขาเป็นอย่างนี้ไปแต่สิ่งที่จะต้องทำก็คือจะต้องมาเจาะกองเพื่อให้อากาศเข้าไปอยู่ข้างในได้นะครับก็หาไม้หรืออะไรก็ได้นะครับโอ้โหนี่ พรวดพรวดลงไปถึงข้างล่างเลย <laughs> นะครับจริงๆแล้วเจาะกองเนี่ยจะต้องเติมน้ำนะครับแต่ตอนนี้ครูไม่เติมนะเพราะว่าดูสภาพแล้วเนี่ย ไม่ต้องเติมนะครับความชื้นยังโอเคอยู่เพราะเนื่องจากว่าความชื้นที่เกิดจาก ต้นกล้วยยังมีมากอยู่นะครับโอ้โหนี่ยุบลงไปอย่างดีมากเลยนะอ่ะโอเคมาดู ประมาณนี้นะถ้าเป็น กองปุ๋ยของวิศวกรรมแม่โจ้เนี่ยเราจะต้องมาเติมน้ำนะครับแบบไม่พลิกกลับกองนะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เก็บไว้ก่อน มาดูในตะกร้ากันบ้างในตะกร้าก็เช่นกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้แต่เดิมมันพูนตะกร้าเลยครูบอกว่าเอาใส่ไปหมดเลยพูนตะกร้าเพราะเดี๋ยวมันก็ยุบนี่ไง ยุบไปแล้วอุ้ยมีจกด้วย <laughs> เอาไปไม่เป็นไรอยู่ด้วยกัน เฝ้าเข่งให้ <laughs> นะครับ อันนี้คือที่อยู่ในตะกร้านะครับในตะกร้าเนี่ยความชื้นอาจจะน้อยไปสักนิดนึงแต่ตรงนี้ยังถือว่าไม่น้อยนะเพราะว่าเหตุที่บอกว่ามันน้อยไปสักนิดนึงก็เพราะเนื่องจากว่าด้านข้างของตะกร้าเนี่ยมันสามารถที่จะระบายอากาศได้อย่างเนี้ยก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ ตรงกลางก็จะเจาะลงไปโอ้โห ยวบยวบเลยแล้วความชื้นยังโอเคอยู่นะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการทำงานของจุลินทรีย์เขาก็ต้องการอากาศนะครับในการที่จะ ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุเหล่านี้นะแต่ความชื้นตอนนี้โอเคใช้ได้ไม่เติมละนะครับก็ จากเดิมนะครับมันพูนเลยจำได้ไหมถ้าจำกันได้นะ วันนี้มันยุบลงไปเยอะแล้วนี่10 วันนะครับเดี๋ยวอีก10 วันมาดูกันใหม่ สำหรับวงนี้เนี่ยถ้ามันยุบขนาดนี้เดี๋ยวครูจะเอาปลอกบนออกดีกว่านะเพราะว่าเราจะได้เอาไปทำอย่างอื่นต่อ นี่ก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะ จะได้ไปใช้งานอย่างอื่นได้ ก็โอเคนะครับเป็นนั้นว่าวันนี้ครูพามาอัปเดตให้ดู กองปุ๋ยหมัก10 วันที่ผ่านมานะครับว่าเห็นผลอย่างชัดเจนแล้วก็ย่อยสลายอย่างสมบูรณ์ดีทีเดียวนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ยังไม่เข้าใจย้อนหลังกลับไปดูได้นะครับว่าก่อนที่จะมาเป็นตรงนี้มันคือวิธีการทำปุ๋ยหมักในวงล้อนะครับส่วนคลิปหน้าครูจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตให้ดูถึง ปุ๋ยหมักที่ผ่านไปแล้ว20 วันติดตามกันดูตรงนี้นะครับและถ้าชื่นชอบนะครับกดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำกดตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากครูครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ